นะครับนะจะอ้างไม่รู้เรื่องอะไรก็แล้วแต่ไปนะการจะอ้างไม่รู้มันไม่ใช่ ศาลฎีกาเคยวางไว้บอกว่าการจะไม่รู้ต้องสุจริตนะ ฎีกาที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดทับสี่สามความสำคัญผิดเนี่ยไม่รู้เนี่ยต้องสุจริตไม่ใช่คิดเอาเอง เข้าใจนะฎีกามันก็มีทั้งแพ้ชนะข้อเท็จจริงในแต่ละฎีกามันต้องเหมือนกันถึงจะเอามาอ้างได้ฎีกาที่ผ่านมาเนี่ย เด็กมันไม่เคยบอกมันอายุเท่าไหร่แต่ฎีกานี้เนี่ยไอ้จากคดีนี้เด็กมันบอกแล้วหนูสิบเจ็ดนะ นะพ่อใหญ่สมรักบอกพ่อไม่เชื่อแต่พ่อจะพาหนูไปจะพาไปไหนนะ นะพาไปโรงแรมแล้วมันจะรอดไหมนะจ๊ะ จุกรูจุกรูนะครับก็ลองไปคิดกันดู นะมันมันเกิดเรื่องนี้มันก็ดีอย่างนะทำให้พี่น้องประชาชนได้ได้มีโอกาสได้เรียนรู้ข้อกฎหมายไว้สำหรับการป้องกันตัวเองแต่ใครที่ติดตามพี่เดเนี่ยพี่เดจะให้ความรู้ทุกวันนะ นะอันไหนเราทำผิดเราก็ยอมรับผิดมันง่ายเร็วกว่าลูกผู้ชาย นะยิ่งโดยจะเป็นเป็นนักกีฬาเนี่ยต้องมีสปิริตอันนี้ก็ฝากฝากกันไว้ นะครับใครมีปัญหาอะไรต่างๆข้อกฎหมายคดีความต้องการคำแนะนำก็โทรศัพท์มาสอบถามไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีค่าบริการทนายคลายทุกข์เนี่ยยินดีที่จะให้คำแนะนำเบื้องต้น ผิดก็คือผิดถูกก็คือถูกมันง่าย นะครับนะก็วันนี้ก็คุณเอ๋ปารีณาก็ยอมขอโทษพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เขาก็ถอนคดีความให้รู้สึกไงสองคดีได้ไงที่เป็นข่าวทนายความของพี่เสรีเขาก็ส่งมาให้ดู เคลื่อนไหนเราเคยไปด่าพี่เสรีเขามันไม่เป็นความจริงไปใส่ร้ายไปกล่าวหาเขาเราก็ยอมรับผิดก็ขอโทษขอโพยเขาก็ถอนกันไป ก็จบกันไปก็ไม่ต้องติดคุกติดตารางเดี๋ยวนี้คดีหมิ่นประมาทก็ติดคุกแล้วนะ หลายคนยังบอกว่าเอ้ยไม่ติดคุกไม่ติดคุกไม่แน่นะระวังจะติดคุกนะ ก็คดีก็ดูว่าคุณเสรีพิสุทธิ์เนี่ยที่มีการฟ้องร้องกันกับหลายคนหลายนะก็มีติดคุกก็ไม่รอการลงโทษก็มีนะเพราะฉะนั้นอย่าทำเป็นเล่นนะ นะผมเองก็ฟ้องคนที่เขาด่าผมนะหลายคดีอยู่ นะด่าผมแล้วก็โพสต์เฟซบุ๊กทุกวันก็ด่าผมทุกวันผมก็ฟ้องทุกวันจนกว่ามันจะติดคุก นะมันชอบโพสต์โพสต์ด่าผมทุกวันผมก็ฟ้องทุกวันนะวันหนึ่งก็จะติดคุกไม่แน่นะคดีหมิ่นประมาทเดี๋ยวทำไปเล่นนะคดีของพี่เสรีฟ้องหลายคนก็ติดคุกนะ ไม่ได้เอ๋ปารีณาเนี่ยเขาก็ดีแล้วนะครับพี่เสรีแกก็ถอนให้ก็จบกันไป เรื่องต่อมาคุณไอ้รักชนกอันนั้นโดนมาตราหนึ่งร้อยสิบสองอันนั้นโทษหนักโดนไปหกปี นะครับโดนไปหกปีนะคดีของคุณไอ้รักชนกอันนั้นก็มาตราหนึ่งร้อยสิบสองนี่เป็นเรื่องใหญ่ อันนั้นอันนั้นผมไม่กล้าวิพากษ์วิจารณ์แล้วเดี๋ยวจะติดคุกติดตาราง นะก็แสดงความเสียใจด้วยที่ต้องโดนศาลจำคุกก็ได้ประกันตัวมาแล้วนะครับคดีพวกนี้ก็รอดรอดยากอันนี้ว่าตรงๆนะหมิ่นสถาบันเนี่ยรอดยาก ว่าตรงๆนะ ผมนี่ไม่กล้าไปแวะข้องเกี่ยวอะไรกับการดูหมิ่นสถาบันเนี่ยไม่ต้องมาพูดถึงไม่ต้องแชร์ไม่ต้องอะไรแล้วผมไม่เอาแล้วเพราะมันเสี่ยงคุกตารางและคดีพวกนี้ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยรอด อืมนะคดีของคุณไอซ์ นะรักชนกสสเขตบางบอนท้องที่วันอยู่บำรุง นะครับนะบ้านใหญ่วันอยู่บำรุงก็เขตบางบอนเนี่ยนะครับ พรรคเพื่อไทยคือคดีคุณไอซ์เนี่ยมีผมจะไม่พูดถึงเรื่องหมิ่นสถาบันนะจะพูดถึงเรื่องว่าศาลท่านให้ข้อคิดไว้ในคำพิพากษาดีคือไอซ์เนี่ยในชั้นพนักงานสอบสวนเนี่ย พนักงานสอบสวนขอโทรศัพท์มือถือแต่บอกไม่ได้เอามาคือไม่ยอมไม่ยอมให้โทรศัพท์มือถือ เพื่อเอาไปตรวจสอบว่า ไอ้ทวิตเตอร์หรือหรือการรีทวิตที่มีข้อความมีภาพที่หมิ่นหมิ่นสถาบันเนี่ยอยู่ในมือถือหรือไม่แต่คุณไอซ์จะไม่ยอมให้ นะครับและก็ไม่ยอมให้การ นะในชั้นพนักงานสอบสวน ศาลท่านก็เลยบอกว่าเมื่อคุณเป็นผู้ต้องหาเนี่ยคุณต้องดิ้นรนขวนขวายพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเอง การที่คุณไม่ดิ้นรนขวนขวายพิสูจน์ตัวเองเนี่ยไม่ยอมส่งมอบโทรศัพท์ไม่ยอมให้การใดๆเลยไม่ไม่โต้แย้งไม่คัดค้านข้อกล่าวหาของพนักงานสอบสวนเนี่ย นะมันจึงทำให้มีพิรุธ และทำให้การนำสืบอะไรต่างๆของคุณเนี่ยมันรับฟังไม่ได้ นะข้อต่อสู้จึงไม่สามารถหักล้างพยานหลักฐานโจทก์ได้ นะศาลจึงพิพากษาจำคุก ดังนั้นเนี่ยเราเนี่ยถ้าโดนโดนดำเนินคดีเนี่ยถ้าตำรวจเขาขอมือถืออ่าขอให้เราชี้แจงโต้แย้งเนี่ยเราจะต้องให้มือถือไปตรวจสอบนะแล้วเราก็ต้องไปไง อ่าจะต้องโต้แย้งข้อกล่าวหาต่างๆว่าเรา ไม่ได้กระทำความผิดจริงเพราะเหตุผลหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเรามีพยานบุคคลมีพยานเอกสารพยานวัตถุอะไรต่างๆต้องนำไปให้พนักงานสอบสวนสอบสวนแต่ถ้าเราเวลาใครแจ้งความเราหมิ่นประมาทเราก็บอกขอให้การชั้นศาลแบบนี้ติดคุกชัวร์ นี่คือข้อกฎหมายที่ควรรู้ในคดีของคุณไอซ์รักชนกนะครับนะ เออนะรายการเรานี่ก็เออคุณอ่าก็ให้ความรู้ทางกฎหมายนะครับส่วนคุณวันอยู่บำรุงนี่แกก็ติดตามเพจผมประจำแต่ผมก็ไม่เคยได้ได้อ่านคอมเมนต์นะครับวันก่อนให้ทนายรัชพลโทรมาบอกพี่เดไม่เคยอ่านคอมเมนต์ผมเลยนะผมเป็น เอฟ ซี นะครับก็ก็ก็ผมก็ไม่ค่อยได้อ่านคอมเมนต์อะไรนะครับก็ก็นะก็ขอบคุณนะครับที่คุณวันติดตามเพจทนายคลายทุกข์ นะครับอ่านะครับก็ขอบพระคุณนะครับก็ให้ความรู้กันไปนะครับ นะ เอออันนี้ก็ให้ความรู้ทางกฎหมายนะครับส่วนใครจะเชื่อไม่เชื่อใครอยากจะทำตัวเป็นเกรียนคีย์บอร์ดชอบไปพิมพ์ด่าคนนั้นคนนี้ก็ตามสะดวกสบายนะครับเพราะเวลาติดคุกก็ไม่เกี่ยวนะครับผมก็เกี่ยวก็ติดคุกกับตัวของท่าน นะแต่สำหรับผมเนี่ยผมก็จะแนะนำเพราะว่าเป็นทนายความมานานสามสิบแปดปีจนหกสิบปีแล้ว ก็เตือนเตือนเอ่อ เอฟ ซี ทนายคลายทุกข์ใครจะเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่วันๆไปด่าคนนั้นด่าคนนี้นะพิมพ์ด่าคนนั้นคนนี้อะไรต่างก็ระวังเป็นห่วงว่าเวลาโดนฟ้องมาเนี่ยมันจะเดือดร้อนต้องจ้างทนาย นะต้องไปศาลต้องไปโรงพักต้องไปอัยการและถ้าแพ้คดีก็ต้องไปคุก ต้องเสียค่าปรับหมิ่นประมาทนะคดีละสองแสนนะ ด่าหนึ่งครั้งละสองแสนแล้วก็จำคุกสองปีอะคิดดูอะ ถ้าพรบคอมก็ติดคุกห้าปีอะมันคุ้มไหมจ้า นะมันคุ้มไหมก็อยากจะฝากนะวันๆเนี่ยด่าเขามัน ด่าคนนั้นด่าคนนี้พิมพ์ไปด่าคนนั้นคนนี้ก็ระวังนะครับถ้าเขาเอาเรื่องเอาราวขึ้นมาเนี่ย นะด่าครั้งหนึ่งก็จำคุกสองปี นะแล้วก็ปรับสองแสนนะ นะแล้วถ้าเขาเรียกค่าเสียหายมาด้วยนะ นะแล้วถ้าเกิดเขาให้ประกาศหนังสือพิมพ์ก็ต้องเสียเงินอีกอะคดีก็สี่ห้าแสนก็มีตังค์จ่ายไหมนะ ก็ฝากไว้นะครับพวกที่ชอบเอ่อเกรียนคีย์บอร์ดทั้งหลายเนี่ยโดยเฉพาะคดีของน้องสิบเจ็ดบางคนก็ไปด่าครับ นะด่าเขาตอแหลบ้างด่าโกหกบ้างด่าขายตัวบ้างด่าเดี๋ยวเขาเอาเรื่องขึ้นมาครับไปไงก็ติดคุกกันเลย เพราะฉะนั้นก็ ใครติดตามเพจพี่เดเนี่ยก็เรียนรู้ข้อกฎหมายไว้อย่าไปอย่าเสพข่าวแล้วมีสติไปอินกับเขาไปด่าเขามาก็โดนดำเนินคดี นะครับก็ฝากไว้เป็นห่วงนะแต่ถ้าคึกคะนองพูดไม่เชื่ออยากจะไปด่าด่าเด็กด่าใครถ้าใครก็ตามสะดวกสบายก็เป็นห่วงไว้นะเข้าใจนะจ๊ะ อ่านะจุกรูจุกรูจุกรูนะครับ ก็สบายๆก็รักทุกคนนะเข้ามากดไลค์กดแชร์กันใครมีตังค์ก็ช่วยบูสต์เพจทนายคลายทุกข์ให้ด้วยคนดูจะได้เยอะเพราะเป็นรายการที่ให้ความรู้เรื่องต่อมาก็วันนี้อัยการกองเก้า อัยการคดียาเสพติดนะครับสั่งฟ้องสว อุปกิจ คดีสมคบกันฟอกเงิน นะเท่าที่ผมทราบข่าววงในมาคดีนี้ก็มีโอกาสยกฟ้องสูงเพราะอะไรเพราะว่าเส้นทางเงินต่างๆเนี่ยของสวคนนี้มันผ่านมาหลายทอดและสวคนนี้เขาก็เป็นอดีตอะไรพวกอะไร นักการทูตมีทรัพย์สินมีเงินทองต่างมากมายคือมันมีเงินแค่หลักหลักสิบล้านนะเท่าที่ผมทราบข่าววงใน มันมีแค่เส้นทางเงินเพราะฉะนั้นโอกาสคดีนี้ที่สวจะหลุดก็เยอะ นะพยานหลักฐานนี่ก็ไม่ได้แน่นหนาอะไรมากนะคดีนี้นะก่อนหน้านี้อัยการก็คืนสำนวนไปรอบแล้ว นะแล้วมาใหม่แล้วก็มาสั่งฟ้องก็คดีนี้ก็ มีท่านรองอธิบดี อัยการคดียาเสพติดเป็นเจ้าของสำนวนแต่คดีนี้ก็หลักฐานก็ไม่ยังมีโอกาสหลุดอยู่นะท่านสวเนี่ย ผิดถูกก็ไม่รู้กันลองว่ากันไป นะนะก็ว่ากันไปไม่ได้เอาผิดกันง่ายๆนะขนาดคดีเบนซ์ลิสซิ่งอันนั้นเงินตั้งเยอะตั้งแยะก็ยังรู้สึกว่า อ่าก็ก็หลุดเหมือนกันนะหลุดหลุดเยอะนะนะเพราะฉะนั้นการดำเนินคดีฟอกเงินก็ไม่ใช่ง่ายๆนะ นะครับอันนี้ก็ว่ากันไปนอกนั้นก็จะมีคดีอะไรที่น่าสนใจอ่ะ อืมนะวันนี้นะฮะก็สบายๆกันนะฮะ นอกจากนั้นก็เป็นเรื่องของดาบตำรวจค้ำเงินกู้เพื่อนสุดท้ายถูกฟ้องเป็นหนี้มาสองล้านทวงถาม ก็ไม่มีไม่หนีไม่จ่ายก็ต้องหมดอนาคตอย่าไปค้ำประกันใครเลยอย่าไปค้ำประกันใครเลยนะครับ นะช่วงนี้ก็เป็นช่วงการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทธนาคารออมสินเขาก็ร่วมไกล่เกลี่ยกับ ศาลทั่วประเทศนะใครเป็นหนี้ก็สามารถไปเจรจาเขาก็มี ทั้งลดแลกแจกแถมนะครับวันนี้ผมไปศาลจังหวัดสุพรรณบุรีได้คุยกับท่านผอศาลผอหน่อย ก็พรุ่งนี้จะเริ่มครับศาลจังหวัดสุพรรณบุรีใครมีคดีในจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับไปเจรจาไกล่เกลี่ยข้อพิพาทก่อนฟ้องไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องฟ้องศาลไม่ต้องเสียค่าทนายไม่ต้องอะไรนะครับเดินทางไปที่ศาลจังหวัดสุพรรณบุรีผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์ให้ศาลจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับวันนี้ไปถ่ายรูปกับท่านผู้อำนวยการศาลท่านผอหน่อยย้ายมาจากผอศาลที่อยุธยา ก็เป็น เอฟ ซี ทนายคลายทุกข์แต่ท่านก็บอกให้ พี่เดช่วยประชาสัมพันธ์ให้ศาลจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับพรุ่งนี้เริ่ม เทศกาลไกล่เกลี่ยข้อพิพาทเริ่มกับธนาคารออมสินเป็นธนาคารแรกใครเป็นหนี้เป็นอะไรต่างๆมีคดีความอะไรต่างๆนะครับ อยู่ในเขตของจังหวัดสุพรรณบุรีสามารถไกล่เกลี่ยเจรจาได้ก่อนฟ้องไม่ต้องเสียเงินเสียทองครับ นะครับเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เลยครับเทศกาลไกล่เกลี่ยข้อพิพาทที่ศาลจังหวัด สุพรรณบุรีก็จะเริ่มครับธนาคารออมสินนะ จะร่วมกับศาลนะครับเปิดเทศกาลไกล่เกลี่ยถ้าใครก็เป็นหนี้เป็นสินต้องการ ลดแลกแจกแถม อะไรต่างๆเกี่ยวกับเป็นหนี้ของธนาคารของรัฐก็เริ่มออมสินก็เริ่มทั่วประเทศนะครับก็ลองไปดูนะครับ จังหวัดอื่นก็เหมือนกันครับได้ข่าวนะธนาคารออมสินเขาเริ่มจะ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 ให้ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทเป็นไปตามนโยบายของนายก เดี๋ยวก็ดูนะครับว่านโยบายนายกเนี่ยมันจะไปรอดไหมถ้าทำจริงๆจังเนี่ยก็เป็นประโยชน์กับประชาชนเรื่องการแก้ไขหนี้นอกระบบแต่อยากให้นายกทำจริงๆจังไม่ใช่แค่เป็นเทคนิคการหาเสียงอันนี้ก็ฝากไว้เรื่องนี้สำคัญ นะเรื่องหนี้นอกระบบนี่เรื่องใหญ่ครับแต่เรื่องค่าแรงครับค่าแรง ค่าแรงขั้นต่ำนี่เรื่องใหญ่กว่านะ นะนายกเนี่ยไม่มีอำนาจที่จะไปแทรกแซงการการขึ้นค่าแรงนะครับเพราะว่าเป็นอำนาจของไตรภาคีก็คือมีรัฐบาลมีสมาอาก็มีฝ่ายนายจ้างแล้วก็มีฝ่ายลูกจ้าง ดังนั้นนายกเศรษฐาไม่มีอำนาจไปสั่งการให้นะกระทรวงแรงงาน หรือว่าสภานายจ้างหรือ